สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโยกย้ายของดวงดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเอง ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของการเงินความรักความสุขนะคะ จะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ 27 กันยายน ไปจนถึงวันที่ประมาณ 17 ตุลาคม ปี 2565 ระยะเวลาตรงนี้เป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์โยกย้าย เขาโยกย้ายไปแล้วจะส่งผลดีต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไร จะส่งผลที่ต้องระมัดระวังต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไร เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวพระศุกร์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระศุกร์ครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนอรินั่นเองค่ะ ในวันที่ 27 กันยายนไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2565 ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกัน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณนั่นเองนะคะ การมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวคู่สมพล และไม่พอเท่านั้นทั้งสองดาวนี้คือศุกร์และอาทิตย์เนี่ยนะคะ ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะ การโคจรมาในลักษณะนี้ที่มาร่วมกันกับดาวคู่สมพลแล้วเล็งไปยังดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่แบบนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีโชคจากการติดต่อการเจรจา การสื่อสารการใช้ปากค่ะ งานใดที่ต้องใช้ปากอย่างเช่นงานพิธีกรนะคะงาน present นะคะ ตัวแทนนายหน้าพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ รวมถึงงานใดที่ต้องออกสื่อออกกล้อง อันนี้จะมีมุมที่ดีต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนดีจากคนรอบข้าง ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีหนทางมีช่องทางในการทำงานใหม่ๆด้วยในการรับจ็อบใหม่ๆด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีงานประจำอยู่แล้ว หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำภาระหน้าที่อะไรเพิ่มทำงานเพิ่ม มันเหมือนมีภาระบางอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบนอกเหนือจากงาน อย่างเช่นบางคนอาจจะต้องดูแลลูกเพิ่งคลอด บางคนอาจจะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วย หรือบางคนอาจจะต้องไปรับผิดชอบจ็อบใดจ็อบหนึ่งซึ่งเป็นจ็อบพิเศษที่มันนอกเหนือจากงานประจำของคุณ หน้าที่ที่มันเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหน้าที่ที่ทำแล้วได้เงิน มันเป็นภาระที่ต้องทำอาจจะไม่ได้เงินไม่ได้ผลตอบแทนก็ได้ มันเหมือนมีความยุ่งในบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องจัดการในขณะนี้นะคะ นี่คือลักษณะของชาวลัคนาราศีพฤษภที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะนี้นะ แต่ถามว่า ในด้านการงานนั้นคุณเอาอยู่ไหมเอาอยู่ค่ะ มีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของการงานเลยทีเดียวนะคะ มีคนอยากร่วมงานกับคุณนะ มีคนที่อยากจะป้อนงานหรือว่าอยากจะให้โอกาสเกี่ยวกับด้านการงานต่อคุณ ชาวลัคนาราศีพฤษภเองก็มีสติปัญญา มีความสามารถ มีความรู้ในการจะจัดสรรงานต่างๆได้ดี จนทำให้คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่พบเห็นอาจจะเกิดความหมั่นไส้หรืออิจฉาริษยาก็ได้นี่ต้องขอบอกกันตามตรงนะคะ ในระยะนี้อาจจะมีคนไม่ค่อยชอบคุณนัก แต่ถามว่าเขาจะมาประสงค์ร้ายมาทำร้ายคุณไหมไม่ถึงขั้นนั้น เพียงแต่อาจจะมีความรู้สึกเล็กๆในจิตใจของบางคนที่เขารู้สึกว่าแหมอิจฉาจังเลยแม้โอ้โหโชคดีจังเลยอยากได้แบบนี้จังเลยอะไรอารมณ์ประมาณนี้มันอาจจะมีเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อกับ connection เก่าๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าญาติเก่าหรือว่าคนรักเก่านะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยหรือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณาในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภกันบ้างค่ะ ในด้านการเงินนะตัวคุณนะคะในระยะที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ คุณจะคิดถึงเรื่องเงินมากขึ้น คุณต้องการเงินมากขึ้น อยากจะแสวงหาช่องทางการทำเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินเก่า เงินค้างคา เงินเคลมประกัน เงินตกเบิก เงินปันผล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติพี่น้อง คนใกล้ชิด ที่อยู่ดีๆเขามาจ่ายค่านู่นค่านี่ค่านั่นให้กับคุณนะคะ เหมือนคุณ อาจจะต้องการซื้อของใหม่เข้าบ้าน ก็มีคนมาร่วมแชร์ร่วมหาร ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คือคุณไม่ได้จ่ายคนเดียวอ่ะ หรือเป็นลักษณะที่แฟนซื้อของมาให้ แฟนจ่ายค่า อะไรบางอย่างให้กับคุณค่างวดรถให้กับคุณแบบนี้ก็ได้นะคะมันจะเป็นลักษณะที่มีเกณฑ์ได้เงินจากคนใกล้ตัวมาแบบพิเศษพิเศษมีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีเกณฑ์ได้เงินลับๆด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวพฤษภถือว่าในเรื่องของการเงินถือเป็นกะเกณฑ์ที่ดีใครที่เดือดร้อนเกี่ยวกับการเงินคุณจะได้รับการ support รับการสนับสนุนซึ่งบางครั้งเนี่ยอารมณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยอาจจะแบบเอ้ยไม่ต้องจ่ายให้ก็ได้นะคะคือคุณสามารถที่จะจ่ายเองให้จ่ายเองได้แต่ก็มีกลุ่มคนหรือบุคคลคนนั้นที่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจัดการให้มันจะมีอารมณ์แบบนี้เข้ามามันจะมีเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยเข้ามาคือคอย support คอยจุนเจือคุณในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตและครอบครัวมีโอกาสได้เงินลับๆอย่างที่สมัยบอกไปมีเหตุให้ต้องเดินทางชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนอาจจะได้เดินทางไกลเดินทางท่องเที่ยวนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางระยะใกล้ก็ได้แต่บ่อยมากขึ้นนะดาวการเงินคือดาวพระพุธของคุณเนี่ยได้เริ่มโคจรเดินหน้าหลังจากที่โคจรพักองศามาในระยะหนึ่งนะคะในช่วงนี้เขาก็เริ่มเดินหน้าแล้วมีความกระเตื้องขึ้นแล้วนะคะก็จะเริ่มมีเงินมีทองไหลเข้ามามากขึ้นนะคะมีเกณฑ์ได้จัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าดาวลาภะก็โคจรเป็นมหาอุดถือว่าการเงินของคุณเนี่ยจะเฮงมากๆเลยนะคะแม้ว่าคุณจะเป็นหนี้เป็นสินแม้ว่าคุณจะขาดเงินคุณก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้มีเงินใช้อย่างสบายในระยะนี้นั่นเองคืออาจจะไม่ได้โอ้โหสบายมากมายแต่มันจะมีความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะคุณจะหาเงินเก่งมากขึ้นถ้าคุณไม่ได้หาเงินเก่งมากขึ้นคนรักคู่รักของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้เก่งมากยิ่งขึ้นรายรับเข้ามามากขึ้นนะคะต่อมาในเรื่องของสุขภาพกันบ้างชาวพฤษภนะคะมีเกณฑ์ที่ จะต้อง ไปหาหมอจะต้องมีการเช็คเกี่ยวกับสุขภาพนะคะอาจจะมีอวัยวะบางอย่างที่คุณใช้งานหนักหรือใช้งานบ่อยจนเกินไปจนทำให้เขาเกิดความชำรุดได้ใครเจ็บป่วยต้องรีบไปหาหมอนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับหมอดีหมอเก่งนะคะถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่เจ็บไข้ไม่สบายก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวอย่างเช่นลูกหลานคู่สามีคู่ภรรยาหรือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะในระยะนี้ที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนการเงินมีเกณฑ์ที่คุณจะได้คุยเรื่องการเงินเรื่องความมั่นคงเรื่องผลประโยชน์เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวกับคนรักและคู่รักมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะคุยเรื่องใดมันจะมีวกเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์แทรกอยู่ในนั้น ลองสังเกตดูสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังโสดก็มีเกณฑ์ดีนะ ที่คุณจะได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เปิดใจได้เลยในระยะนี้นะคะ จะทำให้คุณมีจิตใจที่กระชุ่มกระชวยมากขึ้นนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวพฤษภค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ